ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เค้กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามมาเซอร์ไพรส์กันเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สำเร็จไปแล้วนะคะกับภารกิจวันนี้ที่ได้สั่งซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์พี่สาว ต้องขอขอบคุณ Cake and Baker นะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจ ก็ถ้าใครสนใจเค้กสวยๆแบบนี้นะคะ ไปสั่งซื้อกันได้ที่แฟนเพจ Facebook Cake and Baker ค่ะ